ค่ะเรามากวนห่อหมกกันสักนิดหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเล่าสั้นๆจากภาพนะคะ ให้เห็นข่าวข่าวกันอย่างรวดเร็วมีทั้งกกอกมีทั้งดงดอกมีทั้งอะไรหลายๆประการไปดูกันค่ะ ค่ะขณะนี้นายณัฐีใจบุญกำลังออกเดินทางขับรถเร็วเร่งด่วนเพื่อที่จะไปร่วมงานให้ทัน วันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าเขาจะไปกราบองค์ปู่เขาจะไปแบบเงียบๆจะไม่ทำคลิปไม่อะไรยังไงเรามารอดูกันว่าไปจริงไหมเงียบจริงไหมนะคะแต่ระหว่างทางนี่ดูดคลิปของคุณนู้นคนนี้รัวๆๆๆๆนะคะ ทำคลิปไปด้วยพูดไปด้วยขับรถไปด้วยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยก็แล้วกันค่ะขอให้ได้ไปถึงเดินทางให้ปลอดภัยนะคะแต่ก่อนจะออกเดินทางกับคู่หูคู่หาก็ขายกระเป๋ากันก่อนแม่แม่ช่วยหน่อย แม่แม่ช่วยส่งให้ถึงดงดอกต้องนู่นต้องนี่กับอีกแค่ค่าน้ำมันรถเนี่ยยังไม่มีปัญญาจะหา คนบางคนเนี่ยไม่รู้จักคำว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะ เขามีเอ่อ subscribe มากพอสมควร ถ้าเขาทำการในการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับ ไอ้พวยและอีเถิกเนี่ยซื่อสัตย์โดยตลอด ป่านนี้เขาก็คงยังอยู่ที่นั่น คลิปของเขาก็จะมีคนดูอย่างมากมายแต่ตอนนี้ยอดวิวมันตกต่ำเหลือเกินนะคะรายได้จาก YouTube มันลดลงเพราะเอาแต่ดูดคลิปคนอื่นเอาแต่เอาเปรียบคนอื่นแล้วที่สำคัญยังไปเอาเปรียบไอ้พวยอีเถิก เอฟ ซี พอตอคิดดูให้ดีๆคนที่คุณรักคนที่คุณศรัทธาคือไอ้พวยอีเถิกยังไม่เอาคนคนนี้อีเถิกถึงขนาดพูดว่าไอ้นี่โกหกปิ้นป้อนกระร่อนตอแหลนะคะ ถ้าเขาอยู่กับไอ้พวยแล้วอยู่อย่างซื่อสัตย์ ทำธุรกิจอะไรด้วยกันทุกอย่างซื่อสัตย์วันนี้คงไม่เกิดขึ้น ไอ้ที่มาร้องไห้กระฮึกกระหือเลิกกับเมียแล้วก็สืบเนื่องมาจาก เรื่องราวที่ตัวเองไม่ซื่อสัตย์กับไอ้พวยอีเถิก แล้วทำให้อีเหล่าเกี้ยก็โดนไอ้พวยด่า จนแต่ก่อนยังถ่ายคลิปถ่ายทำอะไรด้วยกันมีสองช่องสามช่องทำด้วยกันอยู่ตลอดตอนนี้เมียไม่ออกสื่อออกอะไรด้วยแล้วนะคะ ยอดวิวต่างๆก็ลดลง ถึงขั้นที่ต้องมาขอเอ่อรับจ้าง ขายกระเป๋าขายนู่นขายนี่มันไม่ใช่ของของเขาเองหรอกค่ะ มีคนเอามาให้ขายแล้วก็จ้าง โดยให้เขาแค่เรียกลูกค้าแล้วก็หลอกแม่แม่ เอฟ ซี ให้มาซื้อแล้วเขาก็ได้เงินค่าจ้างจากการขึ้นไลฟ์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ ถ้าเขายังอยู่กับไอ้พวยอีเถิกเนี่ย แล้วก็ทำถ้าเขาทำตัวดีๆเขาจะยังอยู่กับไอ้พวยอีเถิกได้ แต่เขาทำตัวไม่ดีเลยอยู่ไม่ได้ แล้วนี่อีกเป็นอีกคนหนึ่งที่ในตอนที่มีการขอร้องว่าให้หยุดพูดเรื่องไอ้พวยเถิกเป็นอีกคนหนึ่งที่หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดแล้วอดตายก็เลยอยู่ไม่ได้ต้องถูกถีบออกมา คือไม่มีความซื่อสัตย์นั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนู้นที่อยู่สกลนครแล้วก็มีการบอกเอาของมือสองของเมียมาขาย เมียก็ขึ้นไลฟ์ช่วยขายด้วยนะคะ ทุกอย่างแล้วบอกว่าคือตัวเองจะเอาแต่ต้นทุนเอากำไรนี้ไปให้ไอ้พวยเถิก เอาเข้าจริงๆแล้วมันคงไม่เป็นอย่างที่ได้พูดได้ตกลงกัน ไม่ว่าจะเป็นสัญญินสัญญาอะไรในการทำบริษัทหลายๆอย่าง ไอ้พวยกับอีเถิกจับได้ว่าโกหกหลายอย่าง กินหลายทอดมาก ก็เลยอยู่กันไม่ได้ เห็นไหมคะ ถ้าเขาซื่อสัตย์ทำงานซื่อสัตย์ หรือทำคลิปอาชีพในยูทูบเบอร์ถ้าเขาซื่อสัตย์นะคะ ก็ยังคงจะมีคนที่ยังเชื่อเขาติดตามเขามากกว่านี้ แต่ทุกวันนี้ถ้าให้ดูยอดวิวแปลว่าอะไร คนไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด โกหกพกลม ไม่มีความละอายต่อบาปที่สร้างขึ้น ฉันเริ่มจากสองภาพนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ภาพแรกเนี่ยเป็นภาพที่คุณวาสนาเนี่ยออกมาอธิบาย เอ่อ อันนี้มาจากภาพข่าวที่จะเล่าเรื่องนี้นะคะ มีการในภาพที่สองเนี่ยช่องของ เอ่อ คุณยุคนเนี่ยออกมาเขียนโพสต์ ทำนองว่า เดี๋ยวดิฉันอ่านให้ฟังชัดๆนะคะโพสต์ที่คุณยุคนเขียนเนี่ยมันอยู่ทำนองว่าอ้าวยังไง วาสนานานุ่วมเผยทหารแนวหน้าส่งข้อความมาระบาย เพราะอึดอัดมีคำสั่งเบรกให้หยุด รอการเจรจาระดับพื้นที่ก่อน ไหนบอกไม่เจรจาแล้วนะคะ ทีนี้คุณวาสนาเองก็เลย ออกมาอธิบายนะคะ คุณวาสนาเนี่ยออกมาอธิบายชัดๆว่า เป็นภาพที่หนึ่งนะคะ ชัดๆว่าขออนุญาตชี้แจงนี่คุณวาสนาเข้าไปเม้นในนั้นเลยนะคะ ขออนุญาตชี้แจงว่าคืนนั้นออกรายการทีวีในคืน วันที่แปดนะคะ บอกว่าวันแรกก็คือวันที่เจ็ด ทหารไทยที่ไปสร้างถนนเนี่ยถูก เอ่อ ถูกจู่โจม ทหารไทยก็เลยยิงโต้ตอบ แล้วก็มีการให้หาที่กำบังป้องกันตัว รอการเจรจายังไม่ต้องยิงก่อน อันนี้เป็นเรื่องของทางแนวหน้านะคะ ไปทำถนนแล้วโดน อะไรบางอย่าง ทำให้ตัวเองต้องยิงโต้ตอบไปเพื่อป้องกันตัวแล้วก็หลบเข้าที่กำบัง จากนั้นก็รอ ยังไม่ต้องยิงต่อไอ้รอตรงนั้นหมายถึงว่าการเจรจากันเองในระหว่างแนวหน้ากับแนวหน้าคือทหารไทยกับทหารเขมรที่อยู่ในพื้นที่ปกติเราก็จะเห็นมีหลายทีมีปัญหามีอะไรกันก็หัวหน้าต่อหัวหน้าก็มาคุยมาคุยกันแล้วก็เออจากนั้นก็ถ้าตกลงกันได้ก็เออมึงถอยกูถอยนั่นนี่ไปนะคะ เป็นการเจรจาในพื้นที่ปะทะไม่เกี่ยวกับการเจรจาระดับรัฐบาลกับเขมรค่ะ ในตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่มีสัญญาณจากส่วนกลางให้ยิงโต้ตอบได้ต่อเนื่องรอการตัดสินใจว่าในพื้นที่ ระดับ ที่อยู่ในชายแดนเนี่ยจะว่ายังไงนะคะ แล้วก็จะต้องรอให้ประชาชนอพยพออกไปก่อน จากนั้นตอนเช้าจึงมีคำสั่งให้สู้ ให้คือให้จัดการได้ ตามที่ควรเราสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยเราได้เช้าวันที่แปดจึงมีการสู้รบเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ต้องฟังกันนะคะ ไอ้ตอนที่บอกว่าให้หยุดรอนั่นคือก่อนที่จะมีการสู้รบเกิดขึ้นแต่พอคุณยุคนมาเขียนแบบนี้คนก็เข้าใจว่าอ้าวไหนบอกสั่งลุยแล้วทำไมต้องรอ อันนั้นก่อนค่ะก่อนที่จะเกิดเรื่อง คุณ วาสนาเอง ถึงกับต้องเข้าไปตอบแล้วก็มี ทางช่องแนวหน้ามาอธิบายช่วยอธิบายเสริมนั่นก็คือพยายามจะป้องปรามว่าคืออย่าจับอะไรแค่นี้นิดหน่อยแล้วรีบรีบรีบโพสต์โพสต์อันนี้ของคุณยุคนลบไปแล้วนะคะเพราะคุณวาสนาไปตอบนอกจากจะไปตอบแล้วคุณวาสนายังไปเสริมในช่องตัวเองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังชัดๆนะคะคุณวาสนาได้เขียนไว้ขอความกรุณาหยุดปั่นนะคะมีข่าวสำคัญอีกมากมายให้ติดตามพอเพจนี้เล่นข่าวอีกเพจก็เล่นข่าวบ้างข่าวนี้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเลยแต่ออกแนวปั่นคอมเมนต์มากกว่า พี่วาสนาขอละจบเพอะ ในรายการ พี พี ที วี วาสนาแค่เล่าไทม์ไลน์ของวันที่เจ็ดก่อนรบเท่านั้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าทหารไทยอยากรบให้จบใจร้อนอยากลุยกลัวว่าทิ้งระยะไปแล้วมันจะเงียบ เหมือนขาที่เจ็ดอันนี้ที่ฉันไม่เข้าใจนะคะขาที่เจ็ดคืออะไรหลังจากที่เราโดนเขมรยิงทหารอ๋อเหมือนขาที่เจ็ดหมายถึงการโดนระเบิดแล้วเสียขาที่เจ็ดก็ยังไม่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ หลังจากที่เราโดนเขมรยิงทหารไทยตอบโต้ไปแล้วแต่ระหว่างนั้นให้รอคำสั่งรอเจรจาของทหารในพื้นที่ก่อนไม่ใช่รอการเจรจาของรัฐบาลหรือกองทัพแต่เป็นทหารไทยเขมรในพื้นที่ที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ระหว่างรอคำสั่งยิงโต้ตอบก็มีทหารบางคนที่อึดอัด กลัวไม่ได้เอาคืนเท่านั้นค่ะ มันเป็นอารมณ์อยากรบให้จบ อยู่ชายแดนเตรียมพร้อมมาหลายเดือน แต่ตอนนี้ทบขออพยพประชาชนออกให้หมดก่อนจะได้รบเต็มที่ หลังจากที่เราโดนเอ่อ ระหว่างรอคำสั่งยิงโต้ตอบมีทหารบางคน มาถึงตรงนี้ทบขออพยพประชาชนออกให้หมดก่อนเราจะได้รบเต็มที่ก่อนรบแปดทคแค่นี้เอง ไม่เข้าใจว่าปั่นกันทำไมเข้าทางใครหรือไม่วาสนาไม่อยากเป็นข่าวแล้วไม่ได้อยากดัง อยากอยู่เงียบๆด้วยซ้ำแต่ต้องออกรายการเพราะเป็นการทำงาน เพราะออกเฉพาะรายการประจำเดิมเท่านั้นไม่ได้เดินสายไปออกทุกช่อง แม้จะติดต่อขอสัมภาษณ์ให้ออกรายการอีกหลายช่องก็ตามที ก็ได้ขอโทษน้องๆไปแล้วว่าไม่อยากออกสื่อเผื่อหน้าตัวเอง หน้าก็อย่างที่เห็นไม่ได้โสภาหน้ามอง และจะออกแค่รายการประจำเท่านั้นพอ ตอนนี้ความอึดอัดของทหารบางคนบางส่วนมันจบไปแล้ว ทุกอย่างจบเพราะมีคำสั่งรบแล้วตั้งแต่คืนวันที่เจ็ดและเปิดฉากกันตอนเช้าวันที่แปดนะคะ ตอนนี้เราควรส่งกำลังใจให้ทหารไทยทุกเหล่าทัพทำการรบเพื่อทวงคืนแผ่นดิน และรักษาเกียรติภูมิของทหารไทยคนไทยและประเทศไทย ให้จบโดยเร็วที่สุดสูญเสียน้อยที่สุดกันดีกว่าค่ะ วาสนาจะได้เอาเวลามาเช็คข่าวรายงานข่าวให้ทราบกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของวาสนาที่ดิฉัน เห็นด้วยเลยทีเดียว หลายอย่างพอเห็นไหมคะ พอคุณยุคนออกมาเขียนอะไรอย่างนี้ว่าออกมาจากวาสนาทุกคนก็เฮ้ย รัฐบาลแม่งไม่เอาจริง ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันอีก เพราะฉะนั้นก่อนจะรีบอย่ารีบอย่าให้เร็ว ค่อยๆดูไปอ่านไปดูไปฟังให้มัน ชัดเจนนะคะ ลำดับ ให้มันเข้าใจ ว่าใครพูดอะไรยังไง ไม่ใช่รีบเพื่อที่จะมาเขียนโพสต์แล้วก็ต้องรบในที่สุดค่ะ วันนี้วันที่เก้าแล้วนะคะ ดูเหมือนพื้นที่ยัง ไม่พร้อมราตรีนี้ต้องยาวนานแน่นอน เพราะว่าตรงหน้าห้องน้ำ ก็เอาเวลาไปทำ คือเอาเวลาไปทำไอ้ท่อ พี วี ซี นั้นเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็ยังต้องนั่งทำลูกปิงปองปิงปองอะไรกันอยู่ เสียเวลาจริงๆค่ะ ที่หน้าห้องน้ำคนก็มีน้อยต้องแบ่งมาทำต้อง อะไรกันสารพัด พรุ่งนี้จะเป็นยังไง คืนนี้ยูทูบเบอร์ในนั้น อาจจะไม่ได้นอนกันเลย ก็ชัดเจนแล้วนะคะ ตามที่แจ้งและเอาคลิปให้ดูก็คือว่าจะ ใช้สามัญสำนึกแล้วก็คงไม่มีการจุดพลุนะคะ ในขณะที่ดูเหมือนเจ้าของพลุเนี่ยออกเริ่มออกเดินทางกันแล้ว คือถ้าใช้คุณใช้สามัญสำนึกก่อนจริงๆเนี่ยนะคะ มันจะไม่วุ่นวายอะไรขนาดนี้ เราจะเห็นเลยว่าการจัดงานครั้งนี้ไม่ค่อยมีสามัญสำนึกนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการเตรียมสถานที่ล่าช้า ไอ้นู่นก็ยังไม่เสร็จ ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จของหลักๆดูเหมือนจะยัง ไม่เสร็จ เพราะว่ามัวแต่เอาเวลาไปทำของจุ๋มจิ๋ม นี่แหละค่ะของจุ๋มจิ๋มที่เตรียมทำมาตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งวันนี้ยังทำกันอยู่ขึ้นไลฟ์มืดค่ำแล้วยังทำกันอยู่ปัญหาก็คือว่า คือเอาโฟมมาวางแล้วก็จะเอาลูกปิงปองเนี่ยปิ๊ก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 เข้าไป มันก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรขึ้นและที่สำคัญก็คือว่า โวยวายกับเรื่องเฮ้ย คือลูกปิงปองก็ไม่ได้ซื้อเตรียมไว้ จะไปหาซื้อที่ไหนวะจะไปเอาอะไรยังไงจะมีพอหรือเปล่ากลายเป็นปัญหากันทั้งหมดจริงๆ ตอนนี้อีเถอขึ้นไลฟ์อยู่เอ๊ะนาคราชมันเขียนยังไงคือกลายเป็นทุกอย่างมันมั่วไปหมดแล้วทุกคนต้องมาลุมกันอยู่ตรงจุดนี้เพราะว่าเจ้านางไม่มีสามัญสำนึกนะคะ หลายคนอย่างวันนี้ที่มี เอฟ ซี ของ ไอ้ไหลเนี่ยออกมาว่าดิฉันไปคอยจับจ้อง คุณคิดดูเรื่องพลุเนี่ยดิฉันพูด ไปก่อนแล้ววันนี้เป็นยังไงพอผู้ใหญ่ใจดีที่มีอำนาจเงินบอกกับเขาว่าใช้สามัญสำนึกหรือยังและสามัญสำนึกล่ะคิดว่ายังไง เขาต้องฟังผู้ใหญ่ใจดีในขณะที่ฉันพูดมาก่อน และผู้ใหญ่ใจดีของเขาก็พูดเหมือนกันว่ามัน เป็นเรื่องควรหรือไม่ควรไม่ใช่ว่า ทำได้หรือทำไม่ได้ทำได้ค่ะ แต่ควรหรือไม่ควรมันอีกอย่างหนึ่ง ต้องใช้สามัญสำนึกจริงๆเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ฉันติฉันติงไปเนี่ย ถ้าคุณหยิบเอาสิ่งดีๆไปคิดเนี่ยนะคะป่านเนี้ยคุณไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้กันอยู่หรอกบอกเลย ไอ้ตรงนั้นถ้าจะเรียงอักษรอะไรยังไงนี่นะคะ ซื้อต้นไม้มาลงนะคะ เอาเป็นอะไรก็ได้มันจะชัดเจนแล้วมันจะง่ายกว่าแต่ต้องคิดล่วงหน้าไม่ใช่มาคิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฉันจะเอาฉันจะเอาฉันจะเอางานอื่นก็ยังไม่เสร็จงานนั่นก็ไม่เสร็จงานนี่ก็ไม่เสร็จ แล้วคุณคิดดูพรุ่งนี้พวกคุณต้องตื่นเช้าเตรียมอะไรกันแต่เช้าคืนนี้จะได้นอนไหม ดิฉันเก็บอันนี้ไว้ให้เพราะคิดว่า เจ้าตัวถ้าเขาอยากจะทวงความเป็นธรรมให้ตัวเขาเองเนี่ย เขาอาจจะต้อง มีคนช่วยหรือเปล่า ดิฉันมองว่านี่มันเกินไปนะคะ คนคนนี้มีตัวตนเห็นอยู่ว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็จะโพสต์อะไรทำนองเนี้ย เป็นอะไรที่เรียกเรตติ้งเท่านั้นเอง ถึงแม้อันนี้จะเป็นหนึ่งวันที่แล้วนี่นะคะ แต่ตั้งแต่วันที่แล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร รักสั่งตาย รักที่จบด้วยศพ คำสารภาพแล้วขนลุก ใครสารภาพ บิ๊กเปิดปากยอมรับคบนัดปงมาสี่ปี แต่จุดจบคือความตายหึงโหดตบหน้า ฉลาดใหญ่ฉาดใหญ่ค่ะนะคะ เพราะหวงรหัส เฟซบุ๊ก สุดท้ายโยนความผิดให้คนอื่น อ้างสารพิษมาจากช่างทอง อันนี้มันเป็นอุบัติเหตุหรือจัด อันนี้ดิฉันไม่รู้นะคะ จัดบุ๊กสุดท้ายโยนความผิดให้คนอื่น อ้างสารพิษมาจากช่างทอง เรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุหรือจัดฉากฆ่ากันแน่ แล้วทำไมผลตรวจพิษรอบนี้ถึงได้ไวดังสายฟ้าฟาด ทั้งหมดนี้มีคำตอบที่สังคมต้องรู้นะคะ แม้จะทิ้งท้ายดูเหมือนว่าฉันวิพากษ์วิจารณ์ แต่มันมีการวิพากษ์วิจารณ์ที่ ใส่รูปเขา ชี้ประเด็นไปเรียบร้อยแล้ว คอนเทนต์แบบเนี้ยนะคะ อยากให้พวกเราหลายคนช่วยกันแอนตี้ ช่วยกันมองว่านี่มันคือขยะโซเชียลจริงๆ สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ขึ้นมาหวังจะจะมีคอมเมนต์เยอะๆ แล้วฉันก็จะได้เงินได้เหรียญ ขยะมากเลยค่ะ โพสต์นี้นะคะ ถ้า ถึงที่สุดแล้ว คนผู้เสียหายที่ยังมีชีวิตอยู่คือบิ๊กเนี่ยจะเอาเรื่อง ดิฉันว่าเอาได้นะคะ ไล่เก็บพวกเนี้ย กู้ศักดิ์ศรีของเราจริงๆ คือคือพูดกันวิพากษ์วิจารณ์กันเกินเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากอะไร มาจาก การปั่นเรตติ้ง มีเสียงอันนู้น มีคลิปอันนี้ มีอันนั้นอันนี้ออกมา นี่คือผลเสีย ไม่เฉพาะนัดที่เสียหาย คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เสียหายไปด้วยกราวรูดจริงๆค่ะ ไปเห็นคลิปนี้มามีคนเอามาให้ดู ว่าเขาเตรียมเก็บผักอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเออนอกจากจะ ไปแจกที่ เอฟ ซี ของไอ้พุยเถิกสั่งเอาไว้เนี่ยก็ยังมีของหยุดแสมแพมที่ให้แจกชาวบ้านกกอกเขาก็เลยเตรียมเก็บผักกันอีกรอบหนึ่ง ไอ้ไหลก็ตามเคยไม่ได้ช่วยอะไรเขาแต่ไปถ่ายคลิปอย่างเดียว ถ่ายคลิปแล้วก็เดินดูแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องขา อุ๊ยตายแล้วปลูกขาด้วยขาแปดปี <laughs> ขาแปดปีนะก็มาอวดว่านี่เป็นขามันต้องอย่างนู้นอย่างนี้ ดูเหมือนจะ มีปมกับขามากเลยนะคะ ขากับหามันคล้ายๆกันนะ มีปมกับขามาก พวกตัวหามักจะมีปมกับขาค่ะ